ตังโลกัสสา ติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเดี๋ยววันนี้จะพาท่านไป
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
เที่ยว วัดป่า บ้านสำราญกันนะครับเขาทำอะไรกันเดี๋ยวิ
ประสิทธ จงมาเป็น
ได้ยินเสียงสวดมนต์นะครับเดี๋ยวไป้ชมกันเลยนะครับ
กำแพงแก วทั้งเจ็ดชั้น
ที่วัดป่าบ้านสำราญนะครับ
มาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตา ราชเส สุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
นี่ครับ วัดป่า สำนัก ปฏิบัติธรรมธุดงคสถานบ้านสำราญตำบลสำราญอำเภอเมืองยโสธร
ประสิทธิจงมาเป็น กำแพงแก
เดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะครับเข้าไป
้วทั้งเจ็ดชั้น
ดู
มาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตา
ในวัดป่ากันเลยนะครับ
ราสหัสหัสสา
ไปกันเลยครับไปกันเลยครับ
นิธรรมาชารปริเกเต รักขันตุ
วันนี้ มีญาติธรรม
สุราคันตุอิมัส
มีเจ้าภาพมาเยอะ
มิงมงคลจักรวาล
แยะเลยนะครับ มาทำบุญ
ทั้งแปดทิศประสิทธ
ทอดกฐินกันนะครับ ที่วัดป่า
ิจงมาเป็น
ป่าช้าบ้านสำราญนะครับ
กำแพงแก้วทั้งเกตชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตา
กำลังสวดมนต์ก่อนที่จะ สวดมนต์ก่อนที่จะทอดกฐินครับ
ราชเสมานาเกเต สมันตา สัตโยตนะสหัสหัสสานิปัจเจพุทธาชารปริเกเต
ถึงแล้วนะครับเข้ามาถึงศาลาฟังธรรมแล้วนะครับ
ราคันตุ สุราคันตุอิมัสมิงมงคล
เป็นศาลาที่สวยงามนะครับมีการแกะสลัก
จักรวาล
บานประตูหน้าต่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ทั้งแปดทิศประสิทธ
เริ่มตั้งิแต่
จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตา
บันไดนะครับ บันไดพญานาคนะครับ
รา ชเสมานาเขเตสมันทาธารปริเกเต ราคันตุ สุราคันตุ ทานะปารานังปรมัตถปารานิ
นี่ครับ
สัมปัน
ประตูด้านหน้าของศาลานะครับ
เม ตตาไม
บอกถึงพุทธศาสนาเกิดขึ้นครับ
ตรี กรุณา มุทิตา พุทธังส
ชุดคณะกรรมการครับ
ร ณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ นะมามิ ครับขอให้พวกเราทั้งหลายนะครับได้ สงบจิตสงบใจนั่งสมาธิ นะครับเพื่อให้จิตใจว่างสักนิดหนึ่งนะครับเราหายใจออกโท เป็นเวลาพอสมควรเชิญครับ ครับก็เป็นเวลาสมควรถวายทอดพระมหากฐินในลำดับต่อไป เรียนเชิญครับ
สาธุญาติโยมที่เคารพทุกท่านครับ ขณะนี้
ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านสำราญ
หลังจากทำการทอดถวายผ้ามหากฐินสามัคคี
มาร่วมเป็นเจ้าภาพกองกฐินสามัคคีด้วย
สำนักปฏิบัติธรรมพุทธสถานบ้านสำราญนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุญาติโยมที่เคารพได้ขึ้นมาบนศาลา อยู่ในวงกรอบวงรอบของสายสิญจน์นะครับ ถ้าเห็น ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อแสงเกียรติวงศ์ภาค ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียน ขณะนี้พระสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับขอตั้งใจ พร้อมแล้วครับกราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชย
อันนี้คือเจ้าภาพโรงทานนะครับ ก็ได้มาร่วม ก็มีน้ำมีลูกชิ้น มีขนมครก นะครับ เจ้าภาพขนมครกนะครับ จากไสละครับเนี่ย
ค่ะอีพ่ออีแม่ นี่อีแม่
อ๋อเนี่ย นี่ครับ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพใหญ่ ขนมครก ครับมีโรงทานน้ำ
ทานน้ำ
ชาเขียว
กาแฟ
กาแฟชาเขียวนะครับ
น้ำกระเจี๊ยบดอกอัญชันมะนาว
บุญด้วยกันนะครับ อันนี้โรงกินอ้อไม่ใช่โรงทานเหมือนกันนะครับ โรงทาน คุณมาใช้บริการโรงทานนะครับ โรงทานน้ำครับ โรงทานน้ำของคุณยาย ครับ ก็มีเจ้าศรัทธานะครับ มานั่งอยู่ด้านนอก ก็มีเยอะนะครับ ทางด้านนอกก็มีเยอะ ด้านหน้าของศาลานะครับ ด้านนอกนะครับ ตอนนี้ทางด้านในกำลังประกอบพิธี ทอดผ้าพระกฐินสามัคคีกันครับ บรรดาเจ้าศรัทธานะครับกฐินสามัคคี ร่วมกัน มีสองตอนนะครับ ตอนในและตอนนอก อันนี้เป็นตอนนอก
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อทินนา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านได้รับ ร่วมกัน ครับ อย่าลืมนะครับสุทธิชัย ชาแนลติดตามด้วยนะครับ กำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา